สวัสดีครับผมสวัสดีพี่ๆสมาชิกนะครับคลิปนี้ก็มาพบกับแนวทางหวยฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะครับงวดประจำวันที่ สามสิบเอ็ดนะครับเดือน เจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ ก่อนไปรับชมนะครับฝากคำเตือนทุกครั้งนะครับแนวทางตัวเลขทำจากสูตรคำนวณโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรมีผู้ปกครองให้คำแนะนำนะครับผม สำหรับแนวทางเมื่อวานนี้สูตรเม็ดเดียวของเรานะครับก็ เหมือนเดิมนะครับพี่ๆเลขวิ่งมาดีกว่าเลขรูดนะครับเมื่อวานนี้ เนาะ สายวิ่งนี้มาตรงรอบสองรอบเลยนะครับผม เมื่อวานผมให้วิ่งสี่รูดสองไปนะครับเฉพาะกิจเจ็ด แปด สองกับหนึ่ง ศูนย์นะครับในรอบแรกเนาะใครวิ่งรูดที่สองเข้าไปที่ สอง แปด แปด สองนะครับในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมสายรูดมานะครับ ส่วนในรอบพิเศษสาม หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง หนึ่งนะครับรอบนี้ไม่มีนะครับในรอบปกติ เจ็ด สี่ หนึ่งกับหนึ่ง สามนะครับในรอบนี้ ใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดนะครับเข้าไปที่สี่ หนึ่งเนาะหรือว่าใครเอาสี่มาประกบในตัวเจาะก็เข้าไปที่สี่ หนึ่งตรงๆนะครับผม ก็ยินดีกับพี่ๆสมาชิกด้วยนะครับ ส่วนรอบ วี ไอ พี สอง สาม สามกับสี่ หกนะครับในรอบนี้ใครเอาสี่ไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่สี่ หกนะครับผม อย่างที่บอกเนาะสายวิ่งนะครับมาตรงรอบสองรอบเลยนะครับส่วนสายรูดมาแค่รอบเดียวนะครับ ส่วนแนวทางของวันนี้นะครับก่อนไปรับชมนะครับก็ขอฝากบ้านเสี่ยงโชคไว้เช่นเคยนะครับพี่ๆเพื่อนๆพี่ๆสมาชิกใหม่ที่เพิ่งเข้ามายังไม่มีบ้านเสี่ยงโชคนะครับถ้าใดสนใจไปที่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะครับก็จะเจอบ้านน้ำเต้าทองนะครับผม วันนี้สายวิ่งนะครับผมให้ไปที่ สายวิ่งให้ไปที่เลขหกนะครับผม สายรูดให้ไปที่เลขสาม เน้น รอบ ปกตินะครับลอง วี ไอ พี นะครับ สายรูดนะครับก็จะมี สามศูนย์ สามหนึ่ง สามสอง สามสาม สามสี่นะครับ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้านะครับผม สามตัวผมให้ไปที่ หลักร้อยเป็นเลขหกนะครับ หกสามศูนย์ หกสามห้านะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม สามศูนย์ สามห้า สามสอง สามเจ็ดนะครับแล้วก็ สามหกนะครับพี่สามศูนย์ สามห้า สามสอง สามห้า สามหก สามเจ็ดนะครับใครไม่ชอบสามนะครับเอาหกมาประกบคู่ได้นะครับอาจจะเป็นหกศูนย์ หกสอง หกห้า หกสาม หกเจ็ดประมาณนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอขอบคุณพี่ๆสมาชิกนะครับที่เข้ามารับชมนะครับแนวทางแล้วก็คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้แอดนะครับวันนี้ขอให้มาในตัวเน้นตัวเจาะนะครับผมสำหรับคลิปนี้กราบสวัสดีครับ